สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สะใภ้ยูเคนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวพร้อมๆกับสตาร์นะคะ ที่ประเทศกรีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เที่ยวในช่วงโควิดนะคะ แบบ ต้องเที่ยวยังไงถึงจะปลอดภัยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เตรียมตัววิธีการเตรียมตัวเนาะในการที่เราจะไปต่างประเทศนะคะ ตัวสตาร์เองอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แต่ว่าเดินทางมาที่ประเทศกรีกนะคะ ก็มาดูวิธีการนะคะว่าการที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีวีซ่านะคะ ก็ให้ขอวีซ่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีพาสปอร์ตเป็น British Passport หรือว่า มีพาสปอร์ตอังกฤษแล้วแบบสตาร์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าประเทศกรีกได้เลยโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มันอยู่ในช่วงโควิดเนาะ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวกันนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเตรียมเที่ยวเนี่ย หรือว่าเตรียมตัวสตาร์ก็จะมี list ไว้ว่า ต้องทำอะไรบ้างกับการที่จะออกนอกประเทศอังกฤษนะคะ ตอนก่อนหน้านี้ประมาณ สิบแปด เดือนที่ผ่านมาคือแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่ในประเทศอย่างเดียว ปกติเราจะออกกันประมาณปีละสองครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ไปเมืองไทยแล้วก็ไปต่างประเทศนะคะ แถบแถบยุโรปนะคะ แต่ ภาคหลังมาที่มีโควิดเราก็ไม่ได้ไปไหน ทีเนี้ย เราก็อยากจะเที่ยวช่วงโควิด แต่มันก็ ช่วงนี้มันดีขึ้นแล้วทุกคนในครอบครัวนะคะ มากันห้าคนทุกคนในครอบครัวยกเว้นน้องอาริยานะคะ ก็จะได้วัคซีนแล้วนะคะ วัคซีนของสตาร์ก็ได้สองเข็มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวเราจะมาชี้แจงด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณสามีก็จะได้วัคซีนทั้งสองเข็มแล้วนะคะ ของสตาร์คือได้ สองเข็มแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าเข็มที่สองอ่ะได้ประมาณสามวันก่อนที่จะบิน เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยไม่ cover นะคะ เขาก็บอกว่า ต้องให้ได้ สิบสี่ วันหรือว่า สอง อาทิตย์ก่อนที่จะบิน เพราะฉะนั้นสตาร์ก็ต้องทำการ test นะคะ เรียกว่าโควิด test ที่เอาเป็นผลออกมาเป็น negative หรือว่าผลเป็นลบนั่นเองนะคะ วิธีการเราจองผ่านทัวร์นะคะผ่านทัวร์ของบริษัทที่อังกฤษนะคะ เขาก็จะจัดการหลายๆเรื่องให้เรานะคะ เพราะว่าเราจองมาเที่ยวกับบริษัทเขาสองอาทิตย์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกเลยว่า มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าประสบการณ์ที่มาเที่ยวครั้งนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนาะ ก็จองทัวร์จองตั๋วเครื่องบินจองผ่านบริษัทอะนะคะ ถ้าใครจะจองเองก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีพาสปอร์ตแล้วได้วีซ่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคนที่ ได้วัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องตรวจอะไร แต่ในเคสของสตาร์นะคะ ก็คือ วัคซีนเพิ่งจะได้ เข็มที่สองไปเมื่อสามวันก่อนบิน เพราะฉะนั้นเคสนี้เราก็จะต้องตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรวจเพื่อให้ยืนยันแน่นอนว่าเรามีผล negative นั่นเองนะคะ ตรวจก่อนณที่นี้ก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมง นะคะ ก่อนที่เราจะบิน จริงๆมัน recommend หรือว่าแนะนำให้ตรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ไม่อยากให้ไม่อยากให้ตรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป๊ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องบินที่เราบินมามัน delay นะคะ มันล่าช้าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ตรวจอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมง หรือว่า สี่สิบสี่ สี่สิบสอง ชั่วโมงก็ได้ เผื่อเวลาที่เราจะ delay ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบหมดอายุหรือว่า expire ไปนั่นเองเนาะ วิธีการตรวจโควิดก็แบบนี้ง่ายๆนะคะ ในแบบฟอร์มเขาก็จะให้มี submit อะไรอย่างนี้นะคะ ตรวจแล้วก็ ถ่ายรูปอัปโหลดว่าผลที่ได้คือ negative นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีใบการันตีหรือว่าใบ เขาเรียกใบรับรองมาให้นะคะ ว่าผลที่ตรวจเป็น เป็นแบบ negative อะนะคะ ทีนี้อันที่สองนะคะ ก็คือที่ Star ทำนะคะ ก็คือ แลกเงินยูโรนะคะ เงินยูโร เงินที่ประเทศอังกฤษใช้เงินปอนด์นะคะ เราก็จะเอาเงินปอนด์ไปแลกเป็นเงินยูโรนะคะ หลังจากนั้นที่ประเทศกรีกสามารถที่จะใช้ card ได้ใช้ credit card ใช้ debit card ก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาเงินสดมาด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ คนประเทศกรีกก็จะชอบเงินสดด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็มีจองที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็คือจองที่จอดรถที่เพราะเราจะขับรถกันไปที่สนามบินนะคะ เราก็จะจองที่จอดรถที่สนามบินสองอาทิตย์นะคะ ก็จองผ่านออนไลน์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี เราขับรถกันไปเอง แต่ถ้าใครจะใช้แบบรถบริการรถบัสอะไรอย่างนี้นะคะ ไปสนามบินก็ได้ในกรณีที่เที่ยวแบบ couple หรือว่าเที่ยวคนเดียวนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่คือจองทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่ง document ที่เราต้องใช้ก็คือกรอกแบบฟอร์มเขาเรียกว่า passenger locator นะคะ ก็คือที่อยู่ที่เราจะไปถึงที่ประเทศกรีกนะคะ ที่ปลายทางของเรานั่นเองนะคะ ก็จะกรอกที่อยู่นี้ไปว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รับการติดต่อ ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ ก็จะ หลายๆแบบ หลายๆที่เขาก็จะเน้นมากๆนะคะ อยากรู้ที่อยู่ที่ชัดเจนของเรานะคะ อ่าพอขับรถไปถึงสนามบินเช็คอินอะไรเรียบร้อยพนักงานเขาก็จะแนะว่าเราต้องไปตรงไหนนะคะเขาก็ชี้บอกนะคะ ว่าเราจะต้องไปเข้าเลนไหนต้องตรวจอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องยื่นเอกสารอะไรบ้างก็เอกสารที่เราเตรียมมาจากบ้านทั้งหมดนั่นแหละค่ะ นะคะแล้วก็ พอมาถึงนะคะที่สนามบินนะคะที่เกาะครีตเนี่ย สตาร์บินมาจาก Gatwick Airport นะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่บ้านมากนะคะ ก็เป็นสนามบินที่ใกล้ที่สุดแล้ว แล้วก็บินมาที่ฮาราคิลอนนะคะเอราคิลอน เป็นสนามบินที่อยู่ที่กรีกครีตนะคะ ที่ครีตเกาะครีตเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มีสนามบินประมาณ สาม สนามบินนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ใช้เวลาจากอังกฤษมาเกาะครีตนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมงนิดๆนะคะ สาม ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ เครื่องบินไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะคะ ใช้เวลาตอนก่อนที่เครื่องจะออกเขาก็จะบอกว่า อืม เสียเวลานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบแม่บ้านทำความสะอาดสนามบิน ทำความสะอาดเครื่องอะไรแบบนี้ก็มันก็ไม่ได้ตรงเวลาซะทีเดียว อันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาเช็คอินปกตินะคะ บินต่างประเทศจะเช็คอินประมาณบินมาถึงขับรถมาถึงประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ รอบนี้เพราะปกติจะมาถึงก่อนล่วงหน้า สอง ชั่วโมง แต่รอบนี้จะมาถึง สาม ชั่วโมงนะคะ ให้เวลาค่อนข้างเยอะเผื่อเช็คเอกสารอะไรโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วพอถึงที่สนามบินนะคะ เราก็พอลงเราก็รอเขาก็ตรวจสนามบินไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นคิวก็จะยาวนิดนึงนะคะ รอตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่างนี้นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะคะ เข้ามาที่เกาะนี้เสร็จแล้วพอเราผ่านรับกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ไปดูรถกันนะคะ ไปเอารถไปรับรถนะคะ เพราะว่าเราเช่ารถไว้นะคะ กับบริษัททัวร์หรือใครจะเช่ากับแบบบริษัทแบบโดยตรงของที่เกาะเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะว่าเขาแนะนำถ้ามาเกาะนี้นะคะแนะนำกับบริษัททัวร์ไหนนะคะ ช่วง July August นะคะ เป็นช่วงที่เป็น High Season แล้วก็เป็นช่วงที่คนมาเที่ยวที่นี่เยอะมากๆนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็รถเช่าจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็คนที่นี่จะ เน้นรถเช่าแบบคันเล็กๆ เป็นแบบแนว mini size นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบมาพักไม่นานมากนะคะ ก็ไม่ต้องแพ็คกระเป๋าใบใหญ่ก็ได้นะคะ เราจองที่นี่เป็นวิลล่านะคะ เป็นวิลล่าแล้วเราก็มาพักกันเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสะดวกมาเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ก็แนะนำให้มาพักแบบวิลล่า วิลล่าก็ที่สตาร์พักนะคะ ก็จะมีห้องครัวนะคะ แล้วก็มีแบบพวก อ่างอ่างจากุซี่นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มี sunbed นะคะ ไว้สำหรับนอนอาบแดดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ แต่ถ้าเกิดมาแค่สองคนเนี้ยก็พักที่โรงแรมอะไรแบบนี้ก็สะดวกอีกแบบนึงนะคะ เป็นแบบแนว Hotel and Spa อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใกล้ๆแถวที่สตาร์พักก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนงบเท่าไหร่นะคะ งบรอบนี้เดี๋ยวไว้ชี้แจงในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอาคร่าวๆก่อนนะคะ อันที่สตาร์มาพักก็คือจองล่วงหน้าตั้งแต่กุมภาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เพิ่งจะได้มาอัดตอนช่วงตอนที่อยู่ประเทศกรีกแล้วนะคะ งบมากัน ห้า คนนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าที่พักนะคะ รวมแล้วประมาณ สองแสน บาทนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นที่เป็นแบบค่ากับข้าว ค่าซื้อของค่าโน่นนี่นั่นก็มีextra นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะมาแบบ budget แบบ low budget แบบ cheap กว่านี้ก็มีนะคะ หรือว่าราคาที่ high end แบบกว่านี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มันสามารถที่จะเลือกได้แต่ราคาที่สตาร์เลือก หรือว่าราคาที่ครอบครัวเราเลือกอะนะคะ ก็จะเป็นราคาแบบกลางๆนะคะ ไม่ได้แบบไม่ได้หรูมาก แล้วก็ไม่ได้แบบถือว่า low budget นะนะคะ โอเค ส่วนเที่ยวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับก็ต้องตรวจโควิดอีกรอบนึงก่อนที่จะบินเข้าประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะต้องตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปริ้นเอาใบที่เป็นผลว่าเป็น negative นะคะ การที่ตรวจ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือว่าเราจะตรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้แต่ผลที่ได้นะคะ เขาจะต้องเอาผลที่เป็นผลลบนะคะ หรือว่าเป็น negative นะคะ ที่หลังจากตรวจโควิดแล้วนะคะ แล้วก็กรอกใบ passenger locator form อีกเช่นเคยนะคะ ว่าที่พักที่อังกฤษของเราอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะเข้ากลับเข้าไปในอังกฤษอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่สตาร์อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากลับไปถึงอังกฤษแล้วนะคะ เราก็ต้องตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจนะคะ ของวันที่สองที่เราบินไปถึงนะคะ ก็คือ second day of arrival นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่อยากจะเอามาแชร์เกี่ยวกับการมาเที่ยวในประเทศกรีกใกล้ๆแถบแถบยุโรปนี่นะคะ แล้วก็เป็นเกาะเกาะหนึ่ง แล้วก็เชื่อว่าช่วงเนี้ยคนก็ไม่ได้กลับเมืองไทย ไม่ได้แบบมันก็ดูวุ่นวายดูยุ่งยากนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราอยากกลับแต่ว่าสามีเราที่เป็นต่างชาติก็ยังแบบยังคือเอกสารมันต้องใช้เยอะกว่าของเราอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice เป็นหนึ่งตัวเลือกที่สตาร์อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบโอ้คิดถึงบ้านจังเลย แล้วก็เอออยากไปเยี่ยมครอบครัวแต่เรายังทำแบบนั้นไม่ได้ เราก็เออมา Holiday ถือว่ามา Holiday มาพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาซึมซับบรรยากาศแล้วก็อากาศที่มันร้อนคล้ายๆกับประเทศไทยนะคะ อันนี้สตาร์ก็ขอแนะนำนะคะ มาที่นี่เราก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากที่จะกลับมาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อความหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็อย่าลืมที่จะ ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวสตาร์จะมาตอบค่ะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกับสตาร์ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ มาดูกันว่าสตาร์จะทำคลิปอะไรนะคะ อยากจะรู้เรื่องราวในประเทศอังกฤษ จากสะใภ้ยูเคหรือว่าสะใภ้อังกฤษนะคะ ก็พิมพ์ข้อความเข้ามาถามได้นะคะ ใครที่เป็นว่าที่สะใภ้น้องใหม่ก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ใครที่มีความสนใจเรื่องวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ สตาร์ก็ยินดีที่จะแชร์และแบ่งปันค่ะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ